ก็เนี่ยผมเห็น mod นี้ใช่ไหมครับ 10% increase fire damage per 1% fire resist above 75% ก็เห็น mod เนี่ยมันน่าสนใจมันว่ามันน่าจะเหมือนไอ้ mod อันเนี้ยที่ใช้ใน RF ครับ regen 1 life per second for each 1% uncapped fire resist นะ แล้ว มันก็เลยไปทำบิวมา ผมได้มาทั้งหมด 556% ซึ่งมันก็เกิน 75% ไป ก็เยอะอยู่ นะ แล้ว บิวถ้าดูใน POB ใน POB มันเขียนประมาณ 2-3 ล้าน เพราะว่า gem มันยังไม่ครบนะครับ แป๊บอ่ะ ขึ้น 4 ล้าน 4 ล้าน 5อันนี้คือกดมอคายครบกดอะไรครบ แล้ว เดี๋ยวผมไม่ดูเลยดีกว่า อ่ะ เนี่ยครับ 4 ล้าน 5เอ้าบอสเฟส อันนึง <laughs> วอล์กขายครบป้าบ เนี่ย4 ล้าน 5ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเกิดกับไอ้ config ผิดนั่นแหละ แต่ว่า ไอ้ อันเนี้ย ไม่ว่าจะ config ผิดยังไง อันเนี้ยมันไม่ work อย่างที่คิดแน่ๆแล้ว ผมก็มานั่งอ่านมันก็ยัง ก็มันก็ยังไม่ใช่นะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย คือ ถ้าเอาตามที่คิดว่ามัน work จริงๆคือแบบแม่งน่าจะบวก damage พันแหละ แบบ 1,000%นะ มันก็เลยลองเปิดเว็บดูใช่ไหม นี่ผม เขาอธิบายว่า ง่ายๆก็คือ มันจะนับแค่เกินจาก 75% มา ถึง 90% ครับ เพราะว่าอย่างอันเนี้ยมันเขียนว่า 1% uncap fire resist ใช่ไหมนั่นคือมันนับในวงเล็บข้างหลัง แต่ว่าอันเนี้ย มันไม่ได้เขียนว่า uncap ซึ่ง อย่าง เนี้ยผมทำมา 90% ใช่ไหม มันก็เกิน 75% มาแค่ 15% แล้ว บวก damage 10%ต่อ fire resist ที่เกิน 75 มา 1% ก็คือ คูณแล้วก็ได้ 150% increase fire damage ก็ อย่า <laughs> เวลาจะทำบิวก็ อ่านดีๆนะครับ เพราะว่า นี่ก็ทั้งตัวก็ ก็หลาย DY อยู่ <laughs> เพราะว่าตอนแรกอ่ะ ผมมีแค่เนี้ย เนี่ยแล้วผมก็ซื้อมาหมดนี่เลย ก็ ไม่บอกแล้วกันว่า กี่ DY แต่ว่า ก็เกือบเลิกเล่นอยู่ นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ นะครับ